ตอนนี้เราอยู่กันใน Payday สองนะครับ ตั้งแต่เอ่อที่ผมทำคลิปสาย special ออกมานะครับที่เล่นให้ดูแล้วก็ใช้ธนูยิงใช่ไหมก็เริ่มมีหลายคนถามนะครับเอ่อเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ยิงปืนได้แม่นเลยนะครับ ประมาณว่าต่อให้มีเลเซอร์ช่วยเล็งมีเป้ามีเป้าให้มองนะครับ ผมก็ยิงไม่โดนนะครับ แต่ว่าผมสามารถยิงธนูได้นะครับ ซึ่งหลายๆคนรู้สึกว่าธนูเนี่ยมันใช้ยากกว่านะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็น English Longbow นะครับ ใช้ค่อนข้างที่จะยากมากนะครับ ก็เลยมีคนหลายคนแล้วนะครับที่ถามมานะครับว่าเอ่อผมเล็งธนูยังไงนะครับ วิธีที่ผมใช้เนี่ยอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดเนาะแต่ว่าเอาเป็นว่าผมบอกต่อก็แล้วกันเผื่อว่าใครจะเอาเทคนิคเดียวกันไปใช้นะครับ ไป safe house เลยโอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบที่ใช้ง่ายกว่าก่อนนะครับ อันที่ใช้ง่ายกว่าเนี่ยก็จะเป็นของ Western Pack นะครับ อันนี้ อ่า เป็น Rider นะครับ มา สาเหตุที่มันใช้ง่ายกว่าเนี่ย เพราะว่ามันสามารถเอ่อเล็งได้ค่อนข้างเร็วนะครับ
Okay, okay, let a lady get her face on.
มันใช้เวลาเล็งได้ค่อนข้างไวมากนะครับ มันก็จะยิงไม่ยากเห็นปะ แต่ว่ามันจะค่อนข้างย้อยนะครับ ถ้ายิงด้วยความเอ่อความสูงประมาณนี้สูงกว่าลูกดอกนิดหน่อยนะครับ ก็จะ headshot นะครับ ค่อนข้างง่ายนะ แต่ว่าเอ่อเรื่องของระยะทางต้องฝึกเอาเองนะครับ ว่าระยะเท่าไหร่จะย้อยแค่ไหนนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะไปดูอันที่ยากขึ้นนะครับ นั่นก็คือ English Longbow นะเอ่อ อันนี้แล้วกัน เอออันนี้ดีกว่า อันนี้นะ จริงๆมันเหมือนกันแหละครับ แต่ว่าแค่อยากให้หัวลูกดอกเป็นแบบธรรมดานะครับ
<laughs> Right, it's on.
โอเค ปกติผมจะใช้เป็นแบบยาพิษตลอดเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย เวลาที่เราเล็งธนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของจริงหรือว่าในเกมก็ตามนะครับ เขาจะไม่เล็งด้วยการมองที่หัวธนูนะครับ แต่ว่าเราอาจจะไม่เคยชินใช่ไหม สมมุติว่าผมเลือกที่จะเล็งที่หัวธนู เนี่ยมันจะไม่ตรงเป้าเห็นไหมครับ มันจะไปตกที่แขนแทนทั้งที่มันน่าจะเป็นหัวถูกไหม กลายเป็นอย่างนั้นไปนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยพอเราง้างสุดครับเราจะเห็นว่ามันอยู่ตรงนั้นนะครับ เราต้องเล็งประมาณนี้ถูกไหม ก็จะโดนหัวนะครับก็จะกลายเป็น headshot นะ ทีนี้เนี่ยถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าต้องเล็งยังไงเพราะว่าตอนที่เรายิงจริงๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเร็วมากนะครับถ้าเป็นระยะห่างประมาณนี้เนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาในการง้างที่นานหน่อยนะครับกว่าจะรู้ว่าต้องเล็งตรงไหนนะครับแต่ว่าในระยะประชิดนะครับวิธีที่ผมใช้เนี่ยก็คือผมจะมองที่มือนะครับมือข้างซ้ายของตัวละครนะครับไม่ใช่ที่ลูกดอกนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ขยับตั้งแต่เราเริ่มเล็งเนี่ยคือลูกธนูแต่ว่ามือไม่ได้ขยับเลยนะครับ ซึ่งจุดที่อยู่ตรงกลางจอครับจะเห็นว่าจะตรงกับเอ่อตรงที่เป็น knuckle ครับตรงที่เป็นเอ่อ เขาเรียกอะไรอะกระดูกที่เราใช้ชกอะ ไม่รู้จะเรียกอะไรนะกระดูกข้อแรกของนิ้วชี้ครับตรงนั้นก็แล้วกันนะครับหวังว่าจะมองออกเนาะ มันจะอยู่แถวๆนั้นนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราพอพอจะเล็งเป็นแล้วเนี่ยมันก็จะเล็งง่ายขึ้นนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเวลาเล็ง ให้ดูที่มือนะครับไม่ใช่ที่ลูกธนูนะ เราก็จะเจอจุดกลางจอที่ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับเอ่อจะย้อยเท่าไหร่นะครับต้องสูงแค่ไหนเนี่ยอันนี้ต้องฝึกเอาเองนะครับแต่ว่าพอยิงสักพักหนึ่งมันก็จะได้เร็วขึ้นนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะสำหรับเรื่องของการเล็งนะครับ จบครับคลิปนี้สั้นมาก <laughs> มีแค่นี้เลยจริงๆนะครับส่วนเรื่องของดาวกระจายเนี่ยผมไม่มีวิธีการเล็งให้นะครับเอ่อดาวกระจายผมใช้แม่นๆเหมือนกันนะครับแต่ว่า วิธีที่ง่ายสุดของดาวกระจายนะครับที่ผมใช้ก็คืออย่าใช้คู่กับธนูนะครับ ประมาณว่าถ้าอยากใช้ดาวกระจายให้แม่นเนี่ยให้เราเริ่มต้นที่ ใช้ปืนพก ก็ได้นะครับถือปืนพกที่มันมีเลเซอร์ครับแล้วเราใช้เลเซอร์ตรงนั้นในการเล็งนะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าในส่วนของธนูก็ต้องอย่างนี้แหละนะครับส่วนเรื่องของหน้าไม้หน้าไม้เล็งเหมือนปืนอยู่แล้วนะเพราะงั้นเนี่ยก็ไม่น่าจะสงสัยอะไรเนาะอ่ะจบคลิปนะครับสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เพิ่มเอาไว้แล้วกันนะครับถ้าผมรู้จะมาตอบให้นะครับถ้าไม่รู้ก็จะพยายามหามาให้เนาะแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับทั้งสองเจ้านะครับทางร้านเกม Steam Store แล้วก็ร้านทีละนิดนะครับอย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีอะไรจะเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เอาไว้ผมจะกลับมาอ่านเนาะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีเอ่อไอเดียว่าผมควรจะทำคลิปแบบไหนเพิ่มนะครับขอให้บอกนะครับเอ่อผมได้อ่านเจอคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าอยากจะให้ผม พูดถึงปืนแบบเจาะลึกไปเลยทีละอันนะว่าปืนอันนี้เนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงใช้อะไรกับอะไรดีอะไรนะครับ เอ่อจริงๆผมมีความคิดว่าจะทำเหมือนกันแต่ว่า ไม่รู้สิผมยังรู้สึกว่ายังมีหลายอย่างที่ต้องทำในตอนนี้นะครับในเรื่องของ สาย skill เรื่องของ build อะไรพวกนี้นะแล้วก็ยิ่งผม เปิดหัวข้อคลิปใหม่มันก็ยิ่งต้องใช้เวลาเนาะแต่ว่าคอมเมนต์ทิ้งไว้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าผมอ่านแล้วผมสนใจแล้วกันผมมีแผนว่าจะทำอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันถูกเลื่อนไปเรื่อยๆนะมันก็เลยไม่ได้ข้อสักทีนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ